โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
แต่ของช่างวา ที่อีเสียศูนย์พูดผมยังไม่เห็น แต่ถ้าไปคุยแม่ต้องมาเล่าให้ฟังว่าได้ไปคุยกับช่างวา คุณ ถ้าช่างวาไม่ทำคลิปถ้าช่างวาไม่ทำคลิป แสดงว่าช่างวาโกหก โกหกช่วยอีเสียศูนย์นะพี่ต้องพี่ต้องทำมาทำคลิปวันนั้นวันที่เท่าไหร่ พี่ต้องจำวันให้ได้นะว่าวันที่เท่าไหร่ยายสมควรไปคุยกับช่างวาคุยเรื่องอะไรกันคุยเรื่องอะไรกัน คุณอย่ามาปรักปรำแบบนี้ อย่าให้อีเสียศูนย์มาปรักปรำแบบนี้ว่าแม่ไปพูดนั่นพูดนี่ แล้วที่สำคัญน้าแต่นี่เหรออิจฉาช่างวา กับเมียบอเลยผมไม่เลย เออเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่ง ถ้าผมอิจฉานะถ้าผมอิจฉาเหรอโอ้ยเขาต้องรวยสิ
บ้าบอคอแตกมึงอิจฉาเขานะมึงอิจฉาเขาเขาไปกรีดยางตรงนั้น ใช้แม่ไปไปพูดแบบอะไรกับเขาอ่ะฮะ ให้แม่ไปพูดอะไรกับเขา ไอ้บ้า ไอ้เด็กขี้อิจฉา ไม่รู้จักทำมาหากินนะ
น้าแต่อิจฉาช่างวาเหรอครับ ผมนี่นะอิจฉาช่างวา น้องนี่บอก อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยผมผมผมจะผมจะ ชอบตั้งแต่เราเล่นกันตั้งแต่เป็นเด็กเป็นพี่ ผมนี่ผมนี่ใช่ไหมอิจฉาพี่อิจฉาช่างวาช่างวาเขาเป็นพี่ผม ผมบอกอิจฉาเจ้า เออ ค่อยในตีอิจฉาเจ้า ผมเหรออิจฉาอิจฉาช่างวา เสียศูนย์กูนี่นะอิจฉาช่างวา มันคนละเรื่องมันคนละอย่าง เขามากรีดยาง เขามากรีดยางผมยังสงสารเลย ผมยังสงสารเขาเลยเพราะอะไรรู้ไหม ผมยังเคยบอกกับตากับยายไม่น่าเลย ช่างวาไม่น่าไปซื้อรถใหม่เลยแต่ก่อนเขาใช้ชีวิตสบายๆ ชิวๆ อ่าไปทำงานมาเดินสบายๆก็กินเบียร์ เราไปเจอไปอยู่ที่ร้านก็เออเจอกันยังได้ถือป๋องเบียร์เออใช้ชีวิตชิวๆเบียร์ก็ป๋องละห้าสิบบาทเองห้าสิบสองบาท พอออกรถแล้วเนี่ยพอออกรถป้ายแดงแล้วเนี่ย ชีวิตของช่างวาเปลี่ยนไปผมเหรออิจฉาผมอิจฉาเขาเหรอ ข่อยนี่ให้เป็นตาได้ตวนเขาเป็นตาได้ตวนอายข่อย แม่นบอสั่งว่า ข่อยนี่ให้ที่ตวนเจ้า เออ คนที่ไม่เคยกรีดยางก็ต้องมากรีดยาง อันนี้ผมพูดตรงๆนะอืม ถ้าไม่มีเสียศูนย์ถ้าไม่มีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานคุณอย่ามามโน เรื่องนี้นะบอกว่ายายยายสมควรนี่เดินไปหาช่างวาหรือ แล้วก็ไปพูดนั่นพูดนี่ให้กับช่างวาช่างวาออกมาทำคลิปหน่อยสิ ช่างวาออกมาทำคลิปเลยครับว่าแม่ผมเนี่ยได้ไปคุยอะไรกับช่างวา ยายสมควรไม่ได้เดินไปตรงนั้นเลย ตั้งแต่ตั้งแต่มีประเด็น ตั้งแต่มีเรื่องมีราวขึ้นมาแม่ผมไม่ไป ยายสมควรอยู่หน้า เราอยู่หน้าเราอยู่เถียงหน้าเราแกมานาผมก็สมัครเน็ตให้แกก็ฟังหมอลงหมอลำของแกไป ยายสมควรได้เดินไปหาช่างวาและพูดนั้นพูดนี่อย่างที่อีนี่มันพูดเหรอ ผมไม่บอกอย่างไรฟัง ตั้งแต่ตั้งแต่ช่างวากับกับเมียมากรีดยาง ผมก็ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้เพราะกลัวเป็นประเด็น กลัวมีปัญหาเพราะช่างวาเขาถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่ผมยังไม่กล้าเข้าไปเลย ตาชาญก็ไม่เข้าไปยายสมควรก็ไม่เข้าไป อ่า แล้วสีศูนย์ออกมาพูดแบบนี้มึงมีหลักฐานเหรอมึงปักปั๊มนะเนี่ยจริงๆอ่า มึงมีหลักฐานเหรอหรือพูดปากเปล่ามึงจะใส่ร้ายใครก็ได้เหรอ ถามหน่อยสิ หืม ถามหน่อยที่มึงพูดเนี่ย
พอคอแตกมึงอิจฉาเขานะมึงอิจฉาเขาเขาไปกรีดยางตรงนั้นใช้แม่ไปไปพูดแบบอะไรกับเขาอ่ะฮะ ให้แม่
ใช้แม่ไปพูด ใช้แม่ไปพูด ผมถามช่างวาหน่อยว่า ยายสมควรได้ไปพูดกับช่างวาไหมครับ ยายสมควรไปพูดกับช่างวาไหมล่ะ แล้วทำไมอีเสียศูนย์ถึงพูดเออถึงพูดแล้วอย่ามาเรียกอย่ามาเรียกยายสมควรว่าแม่ มึงไม่สมควรที่จะเรียกยายสมควรว่าแม่ มึงด่าวงตระกูลมึงด่าครอบครัว บูลลี่ครอบครัวทุกวงตระกูลมึงอย่ามาเรียกมึงอย่ามาเรียก มึงอย่าใช้ยายสมควรว่าแม่มึงอย่ามาเอ่ยชื่อคำนี้ เหมือนมึงไง เหมือนมึงที่เคยออกมาแหกปากบอกว่าอย่ามาเรียกหลาน มาเรียกชื่อหลานเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่นะ มึงก็เหมือนกัน มึงอย่ามาเอ่ยชื่อยายสมควรว่าแม่ ถูกต้องไหม แล้วช่างวาทำคลิปด้วยนะครับ ช่างวาครับทำคลิปด้วยนะพอดีผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็เห็นไปเลี้ยงควายก็เห็นทำคลิปอยู่นี่ ช่างวาทำคลิปด้วยว่ายายสมควรได้ไปคุยอะไรกับช่างวา พูดอะไรทำคลิปด้วยนะครับทำคลิปด้วยนะพี่ต้องทำคลิปด้วยนะแม่ผมเสียหายครับ ยายสมควรเสียหายนะครับ ตั้งแต่พี่กับเมียมากรีดยางผมยังไม่กล้าเข้าไปใกล้มีแต่ขับรถแล้วก็ยิ้มให้กันในฐานะผมที่เป็นน้อง แล้วผมก็ศรัทธาพี่คือพี่เป็นคนเก่ง ตั้งแต่เด็กเราเคยไปยิงหนูด้วยกันไปได้ไปนี่ผมก็ผมก็รักพี่มาตลอดก็ศรัทธาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆและไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแต่เรื่องนี้พี่ต้องออกมาทำคลิปให้ผมเพราะมันเสียหายกับแม่ผม ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม พื้นที่ตรงนี้ ตาและยายเป็นคนถากถางให้มันเป็นสวนยาง พ่อกับแม่ผมช่วยกันถากช่วยกันถาง ตั้งแต่มีพ้ามีจอบ ถางให้มันเปลี่ยนทำให้มันสะอาดแล้วก็มาปลูกจะมีที่แบ่งให้ลูกๆทุกคน พ่อแม่ข่อยเป็นคนถากถางอยู่หม่องหนีมา พ่อแม่ผมเป็นคนถากถางตัวนี้มา แล้วก็แบ่งให้ลูกๆทุกคน ผมถามหน่อยว่าวันนี้ อีเสียศูนย์มาพูดแบบนี้กับแม่ผมได้ยังไงแล้วมีหลักฐานไหม นี่คือคุณปักปามคนอื่นหน้าตาเฉยแล้วก็มีคนเข้าไปดูคุณเยอะแยะมากมายนะ ช่างวาต้องออกมาทำคลิปว่ายายสมควรไปคุยกับคุณจริงหรือไม่จริงถ้าคุณไม่ทำคลิปเรื่องนี้นะแสดงว่าคุณพวกคุณเนี่ยพวกคุณแต่ละคนแต่ละคนอยากจะพูดอะไรก็ได้ใช่ไหม อย่ามาถามหาความจริงเลยใช่ไหมเออคุณอยากจะใส่ร้ายป้ายสีใครก็ได้เหรอ ผมเชื่อว่าแม่ผมไม่ไปขนาดผมอ่ะคือผมจะบอกให้ ยายสมควรเนี่ย แกจะแม้แต่สวนยางของของป้าแตนแกจึงไม่ไปแกยังไม่ไปไปแล้วมีประเด็นไปแล้วมีปัญหาแกไม่ไป อ่า นู่นพอเรื่องมันซาซาแกก็ไปอยู่ไปเก็บฟืนไปเก็บไม้ยางมามามาทำก่อฟืน เออ แต่นี่ เสียศูนย์พูดแบบนี้ ช่างวาต้องออกมาตอบนะช่างวาต้องออกมาตอบนะอย่างเงียบนะอย่างเงียบนะห้ามเงียบนะครับ
คอแตกมึงอิจฉาเขานะมึงอิจฉาเขาเขาไปกรีดยางตรงนั้นใช้แม่ไปไปพูดแบบอะไรกับเขาอ่ะฮะ ให้แม่ไปพูดอะไรกับเขา ไอ้บ้าไอ้เด็กขี้อิจฉา ไม่รู้จักทำมาหากินนะทำงานที่มันมีรายได้ที่มันมีรายได้เป็นกิจเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ช่างวาต้องทำคลิปนะครับอืมช่างวาต้องทำคลิปตอบนะว่ายายสมควรไปคุยอะไรกับช่างวา ที่เสียศูนย์มันมันพูดแบบนี้ มันเสียหายผมมีสิทธิ์ที่จะเปิดคลิปเพราะเขาใส่ร้ายป้ายสียายสมควร แม่ผม เออ ยายสมควรขับซาเล้งนั่งซาเล้งมากับตาชาญทุกวันแม่ผมเนี่ยนั่งซาเล้งมากับตาชาญทุกวัน แล้วก็ไม่เคยแวะตรงนั้นเลยอืมแล้วก็ไม่เคยแวะตรงนั้น เพราะรู้ว่าน้องเนี่ยเนี่ยลูกแกเนี่ยมีปัญหาเดี๋ยวเข้าไปเขาถ่ายคลิปเขาเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวมีปัญหาว่าไปยุ่งไปยุ่งอะไรกับสวนยางเขา แม่ผมหรือจะไป แม่ผมไม่ได้ไปแต่อีเสียศูนย์ออกมาพูดแบบนี้มันเสียหาย บอกว่าเฮ้ยยายสมควรมาพูด ยุแยงยุยงยุนั่นยุนี่เหรอเฮ้ย คุณอย่ามาใช้คำว่าแม่ เมื่อคุณไม่เคยศรัทธาในวงตระกูลนี้ คุณไม่เคยศรัทธาวงตระกูลนี้คุณคุณอย่ามาเรียกยายสมควรว่าแม่ บูลลี่วงตระกูลเขา คุณไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่แล้วนี่ยังมาเอ่ยเต็มปากเต็มคำว่าเฮ้ยเนี่ยให้แม่ไปทำอะไร มันบอกเป็นแม่มึงบอก เออมึงอย่ามาเอิญมาเอิญยายสมควรมาเป็นแม่มึง ยายไม่ได้ไป ถ้าไปแล้วไปคุยอะไรไปคุยยุแยงเหรออย่างมากนะจริงๆถ้าขับรถผ่านก็แค่เออยิ้มถาม